ฝากกดติดตามอะไรนี่ห้าร้อยกว่าบาทนี่คุ้มไหมเซ่อุ้ยคุณยี่เสียบคุณยี่เสียบเออ อ่าจากละคงเข้ามาใหม่นะเวลาเบรกก็เบรกทีละน้อยๆนะถ้าเกิดงบน้อยๆถ้าเกิด งบ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักและเคารพรักทุกท่านพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวด Channel ว้าวว้าวว้าว เอ้ยวันนี้เราก็มาเล่นเกมค่าย pg เว้ย Lucky Neko เมืองเริ่มเมืองเริ่มอีกแล้วแอดมินบอกมันใกล้จะแตกอีกแล้วเอออยากเล่นแบบหลี่เกี่ยวฮวดมีแอดมินคอยบอกว่าเกมไหนใกล้จะแตกคลิกไปกันไล่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยเออมาเริ่มกับงบหนึ่งพันบาทท่วงท่วงให้สปริงทิ้งกันไปก่อนเนี่ยและฝากติดตามกันด้วยนะกับหลี่เกี่ยวฮวด Channel เออฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเออสำหรับผู้เล่นที่เข้ามาใหม่โอ้ยใหม่เลยกับว่าไม่รู้แต่แตกไปเลี้ยว หกร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้โหมันช่างชื่นใจจริงเจียงมา มากลางดอยังไงลีลองนี้ยังไงลีเอ๊บเอ๊บเอ๊บเอออาซูชิของอัว อาซูชิของอัวมาเลี้ยวยังไงต่อล็อกนี้ดอกนี้ยังไงต่อปักปักปับปับอืมปั๊บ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 นี่ ตัวเอก็เข้ามาไว้โอ้โหสิบสี่บาทไม่ได้ยังขักทุงอยู่ ยังไง รู้สิเออมา วันนี้เราก็มาเล่นกันแบบเล็กๆน้อยๆพอเลยค่ะอาหารยิงนะเออกินกับเชียงชุงเบาๆนี่กูติดเชียงชุงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> มา มากันต่อ เราต้องไล่กินเชียงชุงเราต้องไล่กินเชียงชุงและเราต้องไล่กิน เชียงชุงนี่มากำลังแตกกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมทุกท่านครับเออรีบเข้ามาเล่นกันลวงลงเลยตรงนี้นะเอ้ยเข้ามาดูปุ๊บก็รีบสมัครปักกันเลยนะอืม กำลังแตกกันเลยช่วงนี้ มาสั่งราคาที่ยังไม่เร่งรีบสมัครเข้ามานะมีโปรโมชั่นลีลีด้วยแอดมินฝากบอกมานะเข้าไปสมัครกันไล่อืม มีคกแจกด้วยนะเออลองสมัครกันดูลองทักทายแอดมินไปกันดูนะนี่ยังไงเรามาลุ้นกันต่อเว้ยตัวคิวต้องเข้าแล้วรอบนี้ตัวคิวจะมาไหมเออโหยไปพักมาก่อนอืมถูกยอดนี่ไปพักมานี่เอาตัว J เอาตัว K ตามมาตัว K ตามมาอือขาดแถวบงไม่นิกเลียวไม่นังไรว่าอีกเลียอุ้ยแต่กันรัวๆเลยเอออืม มาที่ห้าร้อยกว่าบักนี่เป็นไงล่ะเออทุกคนรู้ไว้นะเฮ้ยหลีเกียวพวกพาแตกทุกวังเลยอืม มายังไง Lucky Neko กำลังมาช่วงนี้รีบสมัครกันมาหลวงนี่ซูชิมาเรียงแถวมาโอ้โหสิบแปดบักมันไม่มีตัวคูณเว้ยน่าเสียดายจริงๆเลยยังไงลี เอาเอา ยังไงลีวะ เบรกทีละสิบบักไปก่อน อ่ามาซื้อ free spin กันดีกว่าจักไปตาแก๊กเตอร์ไม่เข้าอ้วเข้าให้เองนี่มาเลี้ยวเหมียวเหมียว นี่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะอยู่หรือจะไปเออหาตังกินข้าวหน่อยเลยอืมไงขอสักหนึ่งอีมาคุงสองมาอีกไหมคุงไหมคุงสี่ไปยังไงต่อยังไงต่อเอ๊บมาเอ๊บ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 โอ้ซูชิโอ้ยขักแถวเดียวเท่านั้นโอ้ยข้าวปั้งขักแถวเดียวโอ้ยถ้ามาครบแถวเรียบร้อยแล้วอืมมาเดี๋ยวตังไว้เลี้ยวคุณสิบสี่ตังไว้เลี้ยวยังไงลี่เฮ้ยขอตังกินข้าวหน่อยสิ ว่าไล่จากเกม pg ทุกวันนะเออฝากกดติดตังอะไรนี่ห้าร้อยกว่าบาทในคุ้มไปเซ โอ้ยคุณยี่เสียบคุณยี่เสียบเออ อ่าจากละคงเข้ามาใหม่นะเวลาเบรกก็เบรกทีละน้อยๆนะถ้าเกิดงบน้อยๆถ้าเกิด งบเยอะก็เบรกทีละเยอะๆกันไปเลยเอออย่างงบอย่าเบรกทีเดียวทีร้อยสองร้อยนะไม่เอานะตังหรือต้องเยอะเจียงๆถึงจะเบรกแบ่งกันได้แต่การันตีว่าเข้าเออทักทายแอดมินไปกันไล่เลยว่าเกมไหนจะเข้าจะแตกนะอืมแอดมินกลุ่มน้ำเล่งอยู่เรียบร้อยเลยเออพอไล่ค่าขนมไว้วันนี้พอไล่ค่าขนมไว้ สุดยอดงบหนึ่งพันไล่เก้าร้อยกว่าบาทเอ้ยพอไล่กินข้าวนี่ มา สับบิงสุดท้ายว่ายังไง เออคุงไม่เซ สองร้อยกว่าบาทยังไรอยู่เอ้ยซูชิมาเว้ยเออคุงไม่เซเออสุดยอดไปเลยอ่าโอเคเดี๋ยวอี free spin สุดท้ายว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงมาให้หลีเกียวฮวกกันไหม เนี่ย ยังไงก็ฝากติดตามข้างด้วยนะกับหลีเกียวฮวก Channel แล้วก็ฝากเกมค่าย pg ด้วยนะ Lucky Neko กลางลังมาเลยตรงนี้อีหกร้อยกว่าบาทจักไปเสีย แต่จริงเชียงชุงชัวเลยวันนี้เออเอาสปริงสุดท้ายยังไง โอ้โหมีแต่คุงโอ้โหมันจะได้ตังค์มานะไอ้เหี้ยรวยใจเลย <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ลีเกียววัวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอแวะไปรับประทานอาหารนิดหนึ่งเกมหน้าเป็นเกมอะไรติดตามกันไว้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ